สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะช่อง Patum Channel นะคะ ก็ได้มา เอ่อ กักตัวถ้าภาษาไทยนะคะถ้าภาษา เอ่อ อังกฤษเขาก็บอกว่าอะไร เอ่อมา sandbox sandbox นะคะ sandbox ที่โรงแรม Pullman นะคะ วันนี้เราก็มาทานอาหารเช้า นะคะที่นี่ นะคะก็จะมีอาหาร หลากหลาย นะคะมีน้ำดื่มมีอาหารหลากหลาย วันที่สองนะคะที่มา sandbox นะคะ อ่า อาหารน่าทานนะคะการบริการดี นะคะก็ โรงแรมนะคะเอ่อพูลแมน นะคะซึ่งอยู่ที่แหลมพันวา นะคะก็ไม่ไกล นะคะก็มีอาหาร ถ้าใครที่ทานอาหารเจก็จะมีอาหารเจบริการนะคะ อ่าใครที่ไม่ทานเนื้อก็จะมีอาหารเจ นะคะจะมีอาหารหลากหลาย ก็มีน้องๆบริการน่ารักนะคะ อ่าบริการดีบริการน่ารักสวัสดีครับ มีอาหารเช้า นะคะเพื่อนๆที่ดู YouTube ช่อง Patum Channel นะคะที่อยู่ยุโรปนะคะก็สามารถที่จะมา sandbox ได้นะคะรู้สึกว่าประทับใจนะคะ นะคะมีอาหารเช้ามีนั่งของอาหารคนจีนนะคะอ่าซาลาเปาก็เป็นอาหารคนจีน นะคะอ่าก็มี อาหารฝรั่ง นะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นขนมปัง นะคะ อ่าก็จัดไว้สำหรับทุกชาติ นะคะเอ่อเหมือนเอ่อชาวยุโรปนะคะ หรือฝรั่งก็จะมีขนมปังนะคะไว้บริการ นะคะ ถ้าอยากจะทานอาหารไทยก็จะมีอาหารไทย นะคะ อ่าจะมีอาหาร แล้วก็ถูก ลัก ลักษณะก็คือถูกหลักอนามัย นะคะจะมี เอ่อ เจลนะคะล้างมือทุกจุด นะคะ จะมีเจลล้างมือทุกจุด อ่าอันนี้ก็เป็นสลัดนะคะ สลัด พุดดิ้งนะคะ ใช่ไหม นะคะอร่อย นะคะน่าทานโอ้มีผลไม้มีลำไยด้วย มีลำไยนะคะเดี๋ยวจะเอาลำไยไปทานนะคะมีลำไย นะคะ อ่ามีกล้วยนะคะสามารถที่จะหยิบไปทานได้นะคะ อ๋อห้องห้องอาหารก็กว้างนะคะ มีทั้งด้านในด้านนอกนะคะก็ ถ้าใครที่ไม่ชอบร้อน นะคะก็สามารถที่จะนั่งด้านในนะคะมีแอร์บริการนะคะ ถ้าใครที่อยากดูบรรยากาศนะคะ ก็สามารถที่จะออกไปทานข้างนอกได้ นะคะ อันนี้ก็คือโรงแรม พูนมันนะคะ ด้านนอกนะคะจะมีซุ้มกาแฟ นะคะ จะมีซุ้มกาแฟ นะคะมีนะ น้ำผลไม้ปั่นเพื่อสุขภาพนะคะ จะมีซุ้มข้าวต้ม นะคะไว้บริการนะคะ อ่ามีก๋วยเตี๋ยวนะคะใครที่จะทานก๋วยเตี๋ยวก็ มีก๋วยเตี๋ยวบริการ นะคะ วันนี้นะคะช่อง Patum Channel นะคะก็พามารีวิวนะคะการทานอาหารเช้านะคะของโรงแรมพูนมันและพูนแมนนะคะ เอ่อก็มีครบทุกอย่างนะคะถ้าใครถูกใจนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะให้ป้าตุ้มด้วยนะคะวันนี้มารีวิวนะคะ การรับประทานอาหารเช้าที่โรงแรม พูนมันนะคะในช่วงที่เข้า Sandbox เจ็ดวันนะคะก่อนที่จะได้เดินทางกลับไปนครศรีธรรมราชนะคะ ทุกขอบคุณทุกคนที่ติดตามสวัสดีค่ะช่อง Patum Channel นะคะ